ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับแยมค่ะ วันนี้นะคะแยมก็มีเพจดีๆนะคะ ทุกคนมาให้เพื่อนนะคะ ได้แบบเออรู้กันนะคะ ใครที่แบบเป็นพวกสายแบบสายอ่านชีทสรุปอะไรพวกนี้นะคะ คลิปนี้ห้ามพลาดเลย วันนี้นะคะ ทุกคนคือแยมอะไปเจอเพจเพจหนึ่งนะคะ ทุกคนซึ่ง
แยมอะก็ได้แบบอ่าไป ไปอ่าซื้อสินค้าของเขาแล้วนะคะ แล้วก็มาลองใช้เองแล้วนะคะ
นั่นก็คือชีทสรุปนั่นเอง ก็เดียนนะคะจะขึ้นเพจให้ด้านหน้าตรงนี้นะคะนี่เลย เพจชีทสรุปมุ้งมิ้งเหรออ่านไม่รู้ถูกไหมคือชีทสรุปอะมันเป็นอะไรที่แบบคนที่ขี้เกียจขี้เกียจอ่านหนังสือเต็มๆมากเลยทุกคนเพราะว่าแบบอ่ะแยมเป็นคนนึงนะคะที่แบบไม่ชอบอ่านหนังสือแบบ เป็นเล่มๆอ่ะทุกคนชอบแบบอ่านแบบเอ่อชีทสรุปที่สรุปไว้แล้วนะคะ หลายๆคนก็เป็นอย่างนี้แหละมาค่ะทุกคนเรามาดูเนื้อหาของเพจกันเลยนะคะ เพจ Facebook นะคะทุกคนอันนี้ชีสรุปมุงมิงนะคะทุกคนนี่อันนี้เลย เห็นไหม คือคืออย่างนี้นะคะทุกคนคือเพจเขานะคะก็คือมันจะแบบเป็น เขาอาจจะขายเป็นพวกชีสรุปต่างๆนะคะทุกคนโดยชีสรุปนะคะก็มีตั้งแต่ประถมตอนปลายนะคะไปจนถึงม หกเลย
แล้วก็จะมีเป็นพวกเซตต่างๆนะคะทุกคนเซตของชีทสรุปต่างๆ เป็นแบบในหนึ่งเซตอาจจะมีพวกวิชาเออสังคมไทยอังกฤษอะไรพวกนี้นะคะ มันก็มีนะคะแยกเป็นหมวดหมู่นะคะทุกคนหลายหมวดหมู่มากเลยนะอย่างเช่นเอ่อสอบเข้าคณะบัญชีสอบเข้าคณะอ่าศึกษาศาสตร์อะไรพวกนี้นะคะคือ
เข้าไปดูในเพจนะคะทุกคนนี่นะคะพอเข้ามาในเพจนะคะทุกคนหน้าเนี้ยเออมันก็จะแบบเป็นหน้าเพจนะคะทุกคนชีสรุปมุงมิงใช่ไหมใช่ไหมอ่านถูกแล้วเนอะอืม ก็เข้ามานะคะทุกคนมันก็จะเป็นหน้านี้เลยคือสารเออแบบข่าวสารต่างๆนะคะก็จะอยู่ในเพจนี้เลย ประมาณนี้นะคะทุกคน เออเห็นไหมคือจะบอกเลยนะว่ารีวิวเยอะมากๆเลยนะคะทุกคนเพจนี้นะคะเพจนี้นะคะจะมีเป็นแบบไอ้นี่ด้วยนะแบบเป็นชีทสรุปเอ่อมเอ่อป หกสอบเข้าม หนึ่งม สามสอบเข้าม สี่มีแบบนี้ด้วยนะคะทุกคนวิธีการส่งของเขานะคะเขาก็จะมีเป็นแบบเป็นเล่มแล้วก็เป็นแบบเป็นไฟล์นะคะทุกคนก็เป็นเล่มนะคะอาจจะมีเป็นพวกขนาด เอ สี่ หรือว่า เอ ห้า นะคะทุกคนเป็นไฟล์นี้แน่นอนเลยว่าเรานะคะสามารถไปดาวน์โหลดใน GoodNotes ก็ได้นะคะทุกคนหรือว่าแบบเออไปอ่านในไฟล์ต่างๆก็ได้นะคะทุกคน
คือสะดวกสบายมากจริงๆนะ เพราะว่ายุคสมัยนี้นะคะ หลายๆคนอ่ะก็เริ่มจะซื้อ iPad กันแล้วนะคะทุกคน ดังนั้นก็ดังนั้นนะคะ แบบส่งเป็นไฟล์นะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบสะดวกสบายมากนะคะทุกคน
สรุปแล้วนะคะทุกคนใครที่แบบชอบแบบอ่านชีทสรุปอะไรต่างๆนะคะยังก็แนะนำเพจนี้เลยนะคะทุกคนคือไปตามกันได้นะจริงๆคือราคาเขาไม่ได้แพงมากนะคะทุกคนเขาก็เออมีส่วนลดเรื่อยๆนะคะคลิปนี้ไปแล้วนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วเนาะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ